สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้นุชชี่ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิงนะคะ ซึ่งมีฉายทางโยคู่ หรือถ้าเกิดเป็นพากย์ไทยนะคะ ก็คือทาง True ID มีทั้งหมด 24 ตอน เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหนูตกอับที่ถูกไล่ออกจากบ้านมาอยู่ตามลำพัง และเธอได้บังเอิญขับรถชนประธานหนุ่มผู้แสนเย็นชา จนเธอต้องรับเขามาดูแลข้างกายให้เขาว่าหายดี เพราะตอนนั้นประธานหนุ่มผู้นี้มีความทรงจำเสื่อมชั่วคราว เขาเลยยังจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร และด้วยความที่ทั้งคู่ต้องอยู่ใกล้ชิดกันนั่นแหละ จึงเกิดเป็นเรื่องราวความรักขึ้นมา ซึ่งพระเอกเรื่องนี้นะ ก็ได้หลิวเท่อซึ่งเป็นเด็กฝึกจากรายการฉวง 2019 นะคะ มารับบทเป็นหลิงเย่ ประธานหนุ่มสุดแสนที่จะเย็นชา มีความเป็นผู้นำแล้วก็มาตรฐานสูงมาก แต่เขาเป็นเพียงลูกบุญธรรมของตระกูลหลิงเท่านั้นนะบรรดาลูกชายตัวจริงคนอื่นๆจึงคิดที่จะปองร้ายพระเอก เพราะพระเอกทั้งเก่งทั้งฉลาด กลัวว่าเขาจะมาแย่งตำแหน่งของตัวเองไปยังไงล่ะ ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะ ก็คือจ้าวลู่ซือในเรื่องรับบทเป็นกู้อันซิน เป็นคุณหนูจากบ้านเศรษฐีที่ตกอับจนต้องออกมาอยู่คนเดียวข้างนอก แล้วก็ทำงานแบบแสนจะลำบากมาก เป็นพนักงานแบบขนส่งพัสดุทั่วไปเท่านั้นนะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2021 แล้ว แต่ว่านุชได้นำมาเล่าใหม่ในแบบของตัวเองนะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปฟังสปอยกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะมันเริ่มต้นมาเรื่องก็คือกู้อันซินนางเอกของเรื่องกำลังทำงานโดยขนส่งพัสดุให้กับลูกค้า แต่แล้วจู่ๆเธอก็โดนรถคันหรูเฉียดเข้า ซึ่งรถคันนี้มันก็คือรถของท่านประธานนิวเวย์บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของจีน ท่านประธานหลิงเย่ที่แบบแสนชาญฉลาดมาดเนียบมาก เป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย และเมื่อนางเอกได้ขับรถมาที่บริษัท เธอก็มาเจอพระเอกครั้งแรกในลิฟต์ โดยพระเอกมักจะเป็นโรควิตกกังวลมากๆเลยนะ เขากังวลอยู่ว่าหากลิฟต์ตัวนี้ตกขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วลิฟต์มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย เขาแค่คิดมากไปเอง ต่อมาเมื่อพระเอกจะนำช่อดอกไม้ไปไหว้แม่ของเขา แต่เขาเพิ่งมาสังเกตเห็นว่ามีคนร้ายกำลังตามเขาอยู่ เขาเลยพยายามที่จะขับรถหนีจนสุดท้ายแล้วกลับเกิดอุบัติเหตุรถชนเข้ากับเสาแล้วก็ตกทะเลทันที ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือพี่ชายใหญ่หลิงฟาง ที่เขาอยากจะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของพระเอกที่เป็นแค่ลูกบุญธรรมของพ่อของเขาเท่านั้น ต่อมาตกกลางคืนตอนที่นางเอกกำลังจะขับรถกลับบ้าน เพราะฝนตกหนักมาก เธอกลับบังเอิญขับรถชนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาได้รับบาดเจ็บเลยนะ เธอเลยต้องรับผิดชอบเขาด้วยการพาเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ว่าณขณะนั้นพระเอกเหมือนจะเห็นคนร้ายมาตามตัวเขา เขาจึงดึงตัวนางเอกเข้าไปบังไว้ แล้วก็โชคร้ายที่มีคนเข้ามาชนนางเอกพอดีเลยทำให้ดูเหมือนว่าพระเอกดึงตัวเธอเข้าไปจูบ นางเอกเลยเผลอตบหน้าเขาไปจนเขาสลบเลย ส่วนทางด้านบ้านของพระเอกตอนนี้พวกเขาก็เป็นห่วงพระเอกเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ว่าโลกของพระเอกตกเหวแล้วก็ยังหาศพของพระเอกไม่เจอ ส่วนทางด้านตระกูลกู้ซึ่งเป็นคู่แข่งของนิวเวย์เมื่อรู้ข่าวก็สั่งให้กู้ซินเอ๋อลูกสาวของตัวเองเนี่ยติดตลาดสินค้าด้านเทคโนโลยีทันที เพื่อดึงฐานลูกค้ามาจากนิวเวย์ให้ได้ ต่อมาเมื่อพระเอกฟื้นขึ้นเขาก็มีอาการคล้ายความทรงจำเสื่อมชั่วคราว นางเอกเลยต้องรับเลี้ยงดูเขาเพราะว่าหากเธอให้เขาพักอยู่ในโรงพยาบาลต่อเธอจะต้องจ่ายค่าเสียหายมากกว่านี้แน่ๆ และที่เขาความทรงจำเสื่อมก็อาจเป็นเพราะว่าเธอตบหน้าเขาเมื่อกี้ด้วยจนหัวเขาไปกระแทกกับเตียง เธอเลยต้องตกกระไดพลอยโจรแล้วก็ทำสัญญากับเขาแล้วก็ให้เขามาพักห้องเดียวกับเธอที่บ้าน ซึ่งพระเอกก็มีกฎหลายอย่างมากๆและพระเอกยังขู่เธอด้วยว่าก็เธอทำเขาเจ็บหากเธอไม่ดูแลเขาอย่างดีเธอจะต้องชดใช้เป็นเงินจำนวนถึง 280,000 หยวนเลย นางเอกเลยต้องได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมไป และเมื่อมาอยู่ในบ้านพระเอกก็เรื่องมากสุดๆก็เขาบอกว่าถึงแม้ความทรงจำของเขาจะเสื่อมแต่เขาก็ไม่ได้โง่นะเขาไม่ยอมนอนใต้พัดลมเด็ดขาดหากพัดลมมันตกลงมาจนเป็นอันตรายแล้วเขาจะอยู่ได้ยังไง นางเอกเลยได้แต่ต้องก้ำกลืนฝืนทนแล้วก็บอกว่าเธอจะดูแลเขาตลอด24ชั่วโมงไม่ห่างไปไหนแน่ๆ พระเอกเลยแกล้งหยอกเธอว่าที่ไม่ห่างไปไหนเนี่ยมันใกล้แค่ไหนกันล่ะแล้วเขาก็เอาหน้าไปใกล้เธอขนาดนี้นางเอกเลยแอบหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยเหมือนกัน ตกกลางคืนนางเอกเลยมีแผนการติดราคาทุกอย่างไว้กับทุกที่เลยนะก็ในเมื่อเธอต้องใช้หนี้เขาค่าที่ทำให้เขาบาดเจ็บถ้าอย่างนั้นการที่พระเอกมาใช้ห้องเดียวกับเธอพระเอกก็ต้องจ่ายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากินด้วย เคี่ยวมาเคี่ยวกลับแบบนี้ก็ไม่โกงนะ วันต่อมาควรจะเป็นวันที่นางเอกสบายๆแล้วก็ทำงานได้อย่างเงียบๆแต่แล้วเธอก็เพิ่งมารู้ว่าพระเอกทำไมโครเวฟที่บ้านไฟไหม้ แล้วตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมาเธอก็โดนโทรตามไม่หยุดเธอต้องไปเคลียร์เรื่องราวให้กับเขาทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นตามจ่ายค่าขวดที่เขาทำแตกทั้งโหล ไปขอโทษแม่เด็กที่พระเอกไปแย่งของเล่นเด็ก ชีวิตของเธอไม่เคยอยู่สุขเลยตั้งแต่วันนั้น เธอจึงกลับมาคิดบัญชีแค้นกับเขาให้เป็นเงินคืนเธอทั้งหมด แต่แล้วเรื่องวุ่นๆก็ยังไม่จบเมื่อพระเอกร้องโวยวายให้นางเอกช่วยเป็นเพราะว่าเขาเจอแมลงสาบในห้องน้ำ นางเอกเลยแกล้งคืนบ้างว่าระวังนะตกกลางคืนมันจะออกมาไต่ตัวพระเอกตอนที่พระเอกกำลังนอน จากนั้นเธอก็ปิดประตูเข้าห้องนอนเพราะว่าเธอเอาคืนพระเอกได้สำเร็จแล้ว แล้วก็ได้ผลนะเพราะว่าพระเอกกลัวแมลงสาบจนนอนไม่ได้เลยทั้งคืน นางเอกเห็นแล้วก็สงสารรุ่งเช้าเธอเลยออกไปซื้อยาฆ่าแมลงแต่ก็ต้องลงบัญชีเขาไว้นะ ส่วนพระเอกเมื่อเห็นว่าเธอแกล้งเขาใช่ไหมได้เขาเลยแอบใส่รหัสที่มือถือของนางเอกให้กลายเป็นรูปแมลงสาบซะเลยก็เธอแกล้งเขามาเขาก็แกล้งเธอกลับไม่โกงกันยังไงเล่า ต่อมานางเอกก็เพิ่งมาคิดได้ว่าทำไมเธอถึงไม่โพสต์รูปเขาเพื่อตามหาครอบครัวให้กับเขานะ พระเอกเห็นแล้วจึงได้แย่งมือถือเธอมาลบรูปออกไปแต่ว่านางเอกไม่ยอมเธอเลยพยายามที่จะแย่งกลับคืนมามันเลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้ใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งโดยบังเอิญอีกแล้ว พระเอกเลยแก้เขินด้วยการถามว่าใครเป็นคนให้สร้อยข้อมือนางมา นางเอกเลยบอกว่าพี่ชายเป็นคนให้เธอมานั่นเอง ต่อจากนั้นพระเอกก็เลยขอเล่านิทานให้กับเธอฟังก่อนนอนเขาได้เล่าให้เธอฟังว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งพ่อได้สั่งให้ลูกชายทั้ง3คนต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงความเป็นผู้นำซึ่งน้องคนเล็กไม่สนส่วนพี่รองกำลังจะฆ่าพี่ใหญ่ได้แต่แล้วก็ลังเลจนสุดท้ายแล้วพี่ใหญ่ก็สังหารพี่รองได้สำเร็จ พระเอกเลยถามว่าทำไม นางเอกเลยบอกว่าสงสัยที่พ่อไม่สนใจพี่รองก็เป็นเพราะว่าพี่รองอาจเป็นแค่ลูกบุญธรรมเท่านั้น ก็เหมือนเธอนั่นแหละเธอเข้าใจความรู้สึกของการเป็นลูกบุญธรรมดี ทางด้านพ่อของพระเอกสถานการณ์ที่บริษัทก็ไม่ดีเลยเนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีข่าวของพระเอกเลยทำให้บรรดาผู้ถือหุ้นต่างก็มากดดันเขากันใหญ่ ต่อมานางเอกได้ไปส่งของที่บริษัทจนเธอได้บังเอิญเจอกับซินเอ๋อ ซึ่งเพื่อนของซินเอ๋อก็มาดูถูกเธอนางเอกไม่ยอมเลยได้สาดน้ำใส่เธอไปโทษฐานที่มาว่าเธอก่อน ส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ก่อเรื่องใหญ่อีกแล้วโดยที่เขาไม่รู้ตัวเพราะเขาบังเอิญทำหัวก๊อกน้ำพังแล้วก็ได้เผลอหลับไปจากนั้นเขาก็ฝันร้ายฝันถึงตอนที่พี่ใหญ่หลิงฟางผลักเขาว่าตกน้ำจนเขาเป็นโรคกลัวน้ำไปเลย ซึ่งเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าน้ำท่วมห้องเขาจึงทำตัวไม่ถูกส่วนนางเอกตาขวาของเธอก็กระตุกทั้งวันเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีเรื่องร้ายอะไรนะแต่พอเธอกลับมาถึงห้องเธอก็มาเจอแล้วว่าเรื่องร้ายที่ตามหามันคือน้ำท่วมห้องของเธอต่างหาก ซึ่งตอนแรกเธอก็โมโหว่าทำไมพระเอกถึงปล่อยให้บ้านเป็นแบบนี้ แต่พอเธอเห็นว่าพระเอกมีอาการกลัวจนตัวสั่น เธอจึงได้เข้าหาเขาแล้วก็ปลอบประโลมเขาด้วยการให้เขาฟังเพลงสบายๆเพื่อคลายความเครียด จากนั้นเธอก็ไปซ่อมก๊อกน้ำต่อพระเอกก็อึ้งในความใจดีแล้วก็อ่อนโยนของเธอมากๆจนตอนนี้เขาเริ่มมองเธอเปลี่ยนไปเธอเองก็ชอบเข้ามาใกล้เขาจนหัวใจเขาก็เต้นแรงอยู่เรื่อย แต่นางเอกก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าทำไมพระเอกถึงมีอาการแปลกๆแบบนี้ และต่อมาก็ถึงกำหนดดูแผลของพระเอกครั้งนี้พระเอกสามารถที่จะถอดเฝือกได้แล้วส่วนพอนางเอกถามว่าเมื่อไหร่ความทรงจำของเขาจะกลับมาคุณหมอก็ตอบไม่ได้อยู่ดีนางเอกก็เลยได้ตะบ่นว่าช่างเถอะยังไงเธอก็ต้องรับเลี้ยงดูเขาอยู่ดีจากนั้นเธอเลยพาเขาไปเดินเล่นแต่เมื่อมือของนางเอกมีแผลพระเอกก็คอยทำแผลให้ถึงแม้ว่าแผลของนางเอกจะเล็กแค่นิดเดียวแต่สำหรับเขาแล้วเขาก็เป็นห่วงเธอมาก และต่อมาพวกเขาก็ไปเดินซื้อของกินกันในตลาดแต่เพราะว่าฝนตกหนักพวกเขาเลยกลับบ้านมันแบบตัวเปียกปอนจากนั้นพระเอกเลยจะถอดเสื้อเพื่ออาบน้ำ แล้วเขาก็อ้อนขอให้นางเอกอาบน้ำให้กับเขาโดยแลกเป็นเงิน100หยวนก็ได้ ตอนแรกนางเอกก็ปฏิเสธนะแต่พอเธอได้ยินเรื่องเงินเธอเลยต่อรองว่า200แล้วกัน สุดท้ายแล้วเธอก็ไปช่วยเขาอาบน้ำจนได้แต่เธอก็รู้สึกเขินไปเหมือนกันนะเธอเลยขอเดินออกมาทำใจก่อนและเมื่อเขาเรียกเธออีกครั้งครั้งนี้แหละที่บังเอิญนางเอกลื่นล้มจนไปแช่ในอ่างอาบเดียวกับพระเอกเลยนางเอกเลยได้แอบเห็นเขาหมดแล้วและเมื่ออาบน้ำเสร็จนางเอกเลยแก้เก้อว่าพระเอกดูผอมจะตายไม่เห็นหน้าดูเลย แต่พอเธออยู่คนเดียวในห้องเธอกลับแอบเขียนการ์ตูนเรื่องราวของเขาแล้วก็เธอลงในออนไลน์เลยนะพอพระเอกมายืมคอมของเธอเขาเลยได้มาเจอว่านางเอกแอบวาดรูปร่างของเขาก็ไหนบอกว่าเขาผอมยังไงล่ะ นางเอกก็เลยเขินแบบไปไม่เป็นเลย ต่อมานะวันเงินเดือนออกผู้จัดการตู้ก็มาพาพวกพนักงานไปเลี้ยงข้าวแล้วเขาก็ดูแลนางเอกเป็นอย่างดีแล้วก็ขอส่งเธอที่บ้านด้วยจากนั้นผู้จัดการตู้ก็แอบมาสารภาพรักกับนางเอกจนพระเอกก็แอบมาเห็นฉากนี้พอดีแต่นางเอกก็พยายามที่จะแถไปเรื่อยๆนะว่าเธอมีแฟนแล้วแต่ผู้จัดการตู้ก็ไม่สน และเมื่อนางเอกเข้ามาในบ้าน พระเอกก็ทำเป็นไม่สนใจเธอ นางเอกตอนนั้นกำลังพยายามที่จะหาแจกันดอกไม้อยู่ แต่เธอก็โดนพระเอกสั่งไล่ให้ไปนอน เพราะว่านี่มันดึกมากแล้วมันรบกวนเวลานอนของเขา นางเอกเลยได้แต่ต้องทำตาม แต่พอคล้อยหลังนางเอกไปนะ พระเอกเลยได้เอาแจกันที่ซ่อนไว้ออกมาสักที เพราะว่าเขาไม่อยากให้เธอไปสนใจช่อดอกไม้ยังไงล่ะ ส่วนรุ่งเช้านางเอกก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับพระเอกนั่นก็คือ เธอได้ใช้เงินของเธอซื้อรถเข็นให้กับเขาอะเป็นรถเข็นจากเยอรมันเลยนะ เป็นแบบที่เขาตามหายังไงล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ แต่มันก็เป็นระบบอัตโนมือนะ อย่างน้อยอะเขาก็ได้ออกกำลังกายยังไง นางเอกเลยให้เขาได้ลองนั่งแล้วก็คาดเข็มขัดให้กับเขาด้วย พระเอกก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน แต่ไม่รู้นะว่าเขาดีใจที่ได้นั่งรถเข็น หรือว่าดีใจที่โดนนางเอกโอบกอดจากด้านหลังกันแน่ จากนั้นพระเอกเลยได้ขอตอบแทนนางเอกด้วยการชวนเธอไปดูหนัง แต่แล้ววันนั้นนางเอกก็งานเข้า กว่าเธอจะเสร็จจากงานมันก็เลยเวลาหนังไปมากแล้ว ซึ่งพระเอกตอนนั้นยังรออยู่หน้าโรงอยู่เลยนะ แล้วก็ไม่ยอมไปไหน นางเอกเลยได้ตั้งงอเขากลับด้วยการซื้อตั๋วอีกใบให้กับเขา จากนั้นเมื่อพวกเขาดูหนังจบ แล้วเมื่อกลับมาถึงบ้าน พระเอกก็เหมือนจะมีอะไรพูดกับเธอ แต่ก็ไม่ยอมพูดออกมา จนนางเอกก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาจะพูดอะไรกับเธอนะ จากนั้นรุ่งเช้าเธอเลยมาเจอคำตอบว่าพระเอกจะมาสั่งลาเธอนี่เอง เพราะว่าตอนนี้พระเอกไม่อยู่แล้ว นางเอกก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันจนไม่เป็นอันทำงานเลยนะ เธอเลยขอแลกเวรกับเพื่อนเพื่อออกตามหาเขา ส่วนพระเอกที่แท้แล้วว่าเขาไม่ได้หนีหายไปไหน เขาแค่มาหาหมอเพื่อนสนิทของเขาก็เท่านั้น เพราะว่าจริงๆแล้วพระเอกไม่ได้ความทรงจำเสื่อม เขาเองจำได้ทุกอย่างตั้งแต่แรกแล้ว เป็นเพราะตอนนั้นเขาเห็นรูปแม่ของนางเอกจากมือถือของเธอ เขาเลยจำได้ว่าพ่อของเขาเคยจะยกหุ้นบริษัทให้กับจินหวานแม่ของนางเอก เขาเลยตามหาแล้วก็สืบเรื่องของเธอโดยแกล้งว่าจำไม่ได้ จะได้มาขออยู่บ้านเดียวกับเธอยังไงล่ะ แล้วเขาก็ได้แอบเอา DNA ของเธอไปพิสูจน์ว่าเธอเป็นลูกนอกสมรสของพ่อของเขาหรือเปล่า แล้วก็สรุปว่าไม่ใช่ เขาเลยโล่งใจไปเปลาะหนึ่ง ส่วนเรื่องบริษัทเขาก็ได้สั่งการให้ไอลี่เลขาของเขาให้ดำเนินการแทนเขาทุกอย่าง แล้วคอยตามสืบฆาตกรที่มาทำลายเขาด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นหลิงฟางพี่ชายของเขาก็เป็นได้ พระเอกแผนสูงแล้วก็รอบคอบมากจนไม่มีใครตามจับได้เลย แล้วเมื่อเขาเสร็จภารกิจเขาก็เพิ่งมารู้ว่านางเอกตามหาเขาเพราะว่าคิดว่าเขาหายตัวไป เขาเลยได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าเธอ แล้วก็บอกว่าเขาได้ยินหมดแล้วนะว่านางเอกเป็นห่วงเขามากแค่ไหน และที่เมื่อกี้นางเอกตะโกนออกไปว่าต่อไปจะไม่ไล่เขาไปอีกแล้ว เขาก็จะไม่ไปไหนจริงๆแล้วนะ จากนั้นเมื่อมีคนมาชมนางเอกล้มก็บังเอิญนางเอกได้ล้มลงไปที่ตักของพระเอกพอดี มันเลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนทำอะไรก็ไม่ถูก เพราะว่าเวลากับสถานที่มันช่างเป็นใจซะเหลือเกิน นางเอกเลยได้แต่แอบเอาโมเมนต์เนี้ยกลับมาเขียนการ์ตูนต่อที่บ้านเลย ส่วนหลิงฟางเขาได้เบาะแสจากนักสืบแล้วว่า มีคนพบเห็นคนหน้าเหมือนพระเอกนั่งรถเข็นอยู่ อ้าว เอาเข้าสิ เขาจะส่งคนมาตามล่าพระเอกอีกหรือไม่ ต้องไปตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ